ลังงานกระแสไฟฟ้าจากแผ่นเพลเทียร์หรือ Electrical from Peltier นั่นเองค่ะสำหรับสมาชิกในทีมนะคะมีดังนี้ค่ะ
แก้วฝ่ายค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววีซ่าหกคุณทศค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะคะ เนื่องจากในปัจจุบันมีการใช้พลังงานและทรัพยากรทางธรรมชาติเป็นอย่างสิ้นเปลือง โดยในรูปแบบพลังงานไฟฟ้าและพลังงานเชื้อเพลิงค่ะ ที่เป็นยุคสมัยเทคโนโลยีที่มีความสะดวกสบายมากมาย ถึงแม้จะมีแหล่งพลังงานทดแทนก็ตามนะคะ แต่ในอนาคตก็ย่อมมีวันหมดลงค่ะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นมาอีกมากมาย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสาม จังหวัดสกลนคร เป็นโรงเรียนอยู่ประจำ มีการใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก และนอกจากนั้นยังมีการใช้พลังงานเชื้อเพลิงในการหุงต้มทำอาหาร ให้กับนักเรียนเป็นประจำทุกๆวัน ถือเป็นการใช้พลังงานสิ้นเปลืองอีกหนึ่งประเภทค่ะ และในและการใช้พลังงานเชื้อเพลิงในการสูญเสียไปแล้ว สามารถนำกลับมาหมุนเวียนใช้ให้กับประโยชน์ได้อีกครั้งค่ะ โดยการใช้พลังงานแผ่นเพลเทียร์มาผลิตกระแสไฟฟ้าอีกครั้งได้ค่ะ ดังนั้นผู้จัดทำโครงงานจึงจะทำโครงงานเรื่อง เครื่องผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแผ่นเพลเทียร์เพื่ออาศัยคุณสมบัติเฉพาะของแผ่นเพลเทียร์ค่ะ มาผลิตกระแสไฟฟ้าช่วยในการหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ได้ และเป็นการลดใช้พลังงานให้กับโลกได้ด้วยค่ะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อออกแบบและสร้างเครื่องและสร้างเครื่องผลิตและเก็บพลังงานไฟฟ้าจากแผ่นเพลเทียร์ สอง ประสิทธิภาพการทำงานของแผ่นเพลเทียร์
วิธีการดำเนินงาน วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง แผ่นเพลเทียร์ สอง เตาแก๊ส สาม บอร์ดอาร์ดูโน่ สี่ เซ็นเซอร์วัดค่าอุณหภูมิและความดัน ห้า เซ็นเซอร์วัดค่าแสง หก พัดลม เจ็ด หลอดไฟ แปด สายไฟ ขั้นตอนและวิธีการทำมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ศึกษาข้อมูลขั้นตอนและวิธีการทำเครื่องผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแผ่นเพลเทียร์ สอง ออกแบบการทำงานเครื่องผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแผ่นเพลเทียร์ สาม ใช้โปรแกรมและการควบคุมเครื่องผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแผ่นเพลเทียร์ สี่ ใช้โปรแกรมทดลองใช้โปรแกรมเครื่องผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแผ่นเพลเทียร์ ห้า สร้างและประกอบโครงงานเครื่องผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแผ่นเพลเทียร์
ค่ะสำหรับผลการทดลองนะคะ จากการศึกษาและการทดลองเครื่องผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแผ่นเพลเทียร์นะคะ พบว่าจากการสร้างและการออกแบบเครื่องผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแผ่นเพลเทียร์โดยอาศัยความต่างศักย์ไฟฟ้า ซึ่งแผ่นเพลเทียร์มีลักษณะร้อนเย็นในแผ่นเดียวกัน ด้านหนึ่งร้อนและด้านหนึ่งเย็นนั่นเองค่ะทำให้เกิดความต่างของอุณหภูมิ จึงเกิดการผลิตกระแสไฟฟ้า ทำให้ได้ สามารถนำพลังงานไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ เพื่อใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ สำหรับประสิทธิภาพของการผลิตกระแสไฟฟ้าจากแผ่นเพลเทียร์นะคะ จากตารางที่หนึ่งและตารางที่สอง จากสมมติฐานที่ว่าประสิทธิภาพของเครื่องใช้ประสิทธิภาพของเครื่องผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแผ่นเพลเทียร์จากตารางที่หนึ่ง จากการศึกษาและการทดลองพบว่าเครื่องผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแผ่นเพลเทียร์สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ และนำไปใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ ซึ่งเป็นไปตามสมมุติฐานของข้อสมมุติฐานข้อที่หนึ่งและสมมุติฐานข้อที่สองค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ เครื่องผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแผ่นเพลเทียร์เป็นการนำเอาค่าความต่างศักย์ของความร้อนและความเย็นค่ะ โดยการนำเอาแผ่นเพลเทียร์มาครอบไว้กับเตาแก๊สระหว่างการใช้งาน จะทำให้เกิดค่าความต่างของอุณหภูมิทำให้เกิดการผลิตกระแสไฟฟ้าขึ้น และนำไปทดลองต่อกับพัดลมและหลอดไฟ จึงทำให้หลอดไฟและพัดลมนั้นใช้การได้ค่ะ ค่ะนี่ก็คือหลักการทำงานของเครื่องผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแผ่นเพลเทียร์ของเรานะคะ ซึ่งหลักการทำงานของแผ่นเพลเทียร์ในการผลิตไฟฟ้านี้นะคะ ก็จะใช้ค่าของความต่างอุณหภูมิร้อนและเย็นนั่นเองค่ะ ซึ่งแผ่นเพลเทียร์เนี่ยมีคุณสมบัติร้อนและเย็นในแผ่นเดียวกันนั่นเองค่ะ เราจะนำพลังงานที่ได้จากแผ่นเพลเทียร์ผลิตนะคะ มาเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ค่ะ และนี่ก็คือค่าที่เราใช้วัดในกระแสไฟฟ้าที่เราได้นะคะ ซึ่งค่าที่ได้นั่นก็คือ สองจุดหนึ่งศูนย์ห้า โวลต์นั่นเองค่ะ เมื่อเราจะเรียกใช้พลังงานนะคะ เราจะตั้งค่าพัดลมนะคะ จะทำงานเมื่ออุณหภูมิสูงกว่า ยี่สิบแปด องศาค่ะ ส่วนหลอดไฟนะคะ ก็จะทำงานเมื่อ ค่าความเข้มแสง อยู่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ลักซ์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอจบการนำเสนอโครงงานของเราเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ